สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ T-Cast Gaming นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม Slendytubbies Beta เวอร์ชันสอง ครับ ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่นกันนะครับ อันแรกนะครับ Multiplayer นี่ครับ จะให้เลือกแบบ Co-op กันนะครับ คือถ้าเกิดอันนี้จะเป็นแบบฝ่ายหนึ่งจะเป็นตัวผี ฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนหานะครับ แล้วอันนี้ก็เล่นธรรมดาครับ หาหาช่วยกันครับ ก็เราก็เข้าไป single player เลือกเอาครับ อันนี้ง่ายปานกลาง ยากนะครับ คือมันจะเป็นช่วงเวลาเอานะครับ ก็ผมก็จะมาเล่นให้ดูก็ภาคนี้ก็แล้วกัน ตอนกลางคืนนะครับ ก็พอเล่นไปเล่นมาครับ เนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าเมาส์จะอยู่นะครับ คือเมาส์จะไม่หายไป และนี่ครับ เมื่อคุณเดินไปใช่ไหมครับทำไมคุณเดินไม่ได้ครับ ให้กดตัว E นะครับ กดตัว E ครับ นะครับ แล้วก็กด G นะครับทำให้เมาส์หายไปนะครับ กดตัว ก็กดตัว W เดินหน้า S ถอยหลัง D เดินขวา A เดินซ้าย Shift วิ่ง คลิกขวาเปิดไฟ คลิกคลิกขวาซ้ำอีกครั้งก็ปิดไฟนะครับ คลิกขวาเปิดไฟปิดไฟครับ ก็จะเดินตามทางไป ครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ขอบคุณ